รอยแตกลาย รอยแตกลายเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตผู้หญิงที่ต้องเจอ เกิดจากผิวหนังถูกยืดอย่างรวดเร็วในทันที ซึ่งเกิดจากการเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นหรือการตั้งครรภ์ หรือการเพิ่มของน้ำหนักอย่างฉับพลัน รอยแตกลายมักเกิดขึ้นตามข้อพับ หน้าอก หน้าท้อง สะโพก ก้น ต้นขา ช่วงแรกจะเป็นรอยแตกสีแดง จนนานเข้าจะกลายเป็นรอยแตกลายสีขาว วันนี้เรามีสูตรจากธรรมชาติที่จะมาช่วยรักษารอยแตกลาย 3 สูตรด้วยกัน กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ สูตรที่ 1 เจลว่านหางจระเข้จะช่วยซ่อมแซมผิวที่เกิดรอยแตกลาย ว่านหางจระเข้นั้นมีประโยชน์หลายอย่าง สารอาหารในเนื้อเจลว่านหางจะช่วยรักษาแผลไหม้ แผลเป็น และรอยแตกลาย ซึ่งจะช่วยซ่อมแซมเซลล์ผิวที่เสียหาย มีสารต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย และยังช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของผิว เพียงนำเจลว่านหางจระเข้ทาบริเวณที่เกิดรอยแตกลาย ทาและนวดวนๆเพื่อให้ซึมเข้าผิว ทาทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีและล้างออก สูตรนี้ทำได้ทุกๆวันเพื่อให้เห็นผลเร็วขึ้น สูตรที่ 2 สครับด้วยน้ำตาล ช่วยผลัดเซลล์ผิวให้รอยแตกลายจางลง เตรียมน้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมันมะพร้าว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวครึ่งลูก คนส่วนผสมให้เข้ากัน นำสครับที่ทำเตรียมไว้มาทาให้ทั่วบริเวณรอยแตกลาย ทำการสครับขัดวนๆเป็นเวลา 10-15 นาที และล้างออกด้วยน้ำสะอาด สูตรนี้ทำสัปดาห์ละ 2 ครั้ง เซลล์ผิวที่ตายแล้วมักพบมากในบริเวณที่เกิดรอยแตกลาย น้ำตาลและมะนาวนั้นจะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าให้ออกไป กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดใต้ผิวหนัง และยังช่วยสมานแผลรอยแตกลายให้จางลงอีกด้วย น้ำมันมะพร้าวจะให้ความชุ่มชื้นและเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิว โดยเสริมให้ผิวแข็งแรงมากขึ้น สูตรที่ 3 มาร์คไข่ขาวช่วยเสริมคอลลาเจนและโปรตีนให้กับผิว เตรียมไข่ขาว 1 ฟอง วิตามินอ e 1 แคปซูล ถ้าไม่มีใช้น้ำมันมะกอกแทน 1 ช้อนชาได้ คนส่วนผสมให้เข้ากัน โดยนำมาร์คที่ทำเตรียมไว้มาทาบริเวณที่เกิดรอยแตกลายให้ทั่ว และพักทิ้งไว้จนแห้ง และค่อยล้างทำความสะอาดออก สูตรนี้ทำทุกวันได้ ไข่ขาวมีโปรตีนและมีกรดอะมิโนที่ช่วยรักษาผิวที่เสียหาย ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนให้แข็งแรงมากขึ้น ในวิตามินอ e นั้นยังช่วยเสริมสร้างคอลลาเจน ทำให้ผิวเกิดรอยแตกลายยืดหยุ่นได้ง่าย ช่วยรักษารอยแผลเป็นและรอยแตกลายให้จางลง สำหรับคนที่มีรอยแตกลายมาลองรักษาด้วยวิธีธรรมชาติดูก่อนนะคะ ทั้ง 3 สูตรเลือกทำได้ตามของที่มีในบ้านได้เลย กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ